เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาสรุปมาตรการช็อปดีมีคืนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสามารถซื้อสินค้าอะไรได้บ้างเพื่อนำไปลดหย่อนภาษีสูงสุดถึง สามหมื่น บาทนะครับจากกรณีที่การประชุมคณะบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจหรือสบสที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะครับได้เห็นชอบมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมภายใต้มาตรการช็อปดีมีคืนตามที่กระทรวงการคลังเสนอนะครับซึ่งเป็นการลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาสรุปข้อมูลในเบื้องต้นนะครับก่อนที่เขาจะมีการนำเสนอคณะรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาตรการช็อปดีมีคืนเนี่ยคืออะไรนะครับก็เป็นการช่วยรักษาระดับการบริโภคภายในประเทศโดยเขามีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นการบริโภคในประเทศสนับสนุนผู้ประกอบการที่อยู่ในระบบภาษีเป็นการลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ซื้อสินค้าและบริการให้แก่ผู้ประกอบการจดทะเบียนตามจำนวนที่จ่ายจริงแต่รวมกันแล้วไม่เกิน สามหมื่น บาท ระยะเวลาในการดำเนินโครงการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อใช้ลดหย่อนภาษีในปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือเป็นการใช้จ่ายระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสาม นั่นเองนะครับและก็นำไปใช้ในการลดหย่อนภาษีในมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับสำหรับเงื่อนไขการเข้าร่วมโครงการเนี่ยผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการก็คือประชาชนทั่วไปแต่จะต้องเลือกว่าจะเข้าร่วมโครงการช็อปดีมีคืนเพื่อลดหย่อนภาษีตามมาตรการฐานภาษีหรือจะร่วมโครงการคนละครึ่งที่รัฐบาลให้เงินสูงสุด สามพัน บาทกับประชาชน สิบ ล้านคนนะครับท่านจะต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งว่าจะเข้าโครงการใดนะครับเลือกได้เพียงอย่างเดียวสำหรับสินค้าที่เข้าร่วมมาตรการช็อปดีมีคืนนะครับก็คือสินค้าและบริการที่อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มสินค้าท้องถิ่น โอท็อป และหนังสือนะครับนี่คือสินค้าที่เข้าร่วมมาตรการส่วนสินค้าที่ไม่เข้าร่วมมาตรการช็อปดีมีคืนหรือไม่สามารถจะนำไปลดหย่อนภาษีได้เนี่ยก็ได้แก่สินค้าเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ยาสูบสลากกินแบ่งรัฐบาลน้ำมันค่าที่พักและค่าตั๋วเครื่องบินอย่างไรก็ตามนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามวันนี้นะครับกระทรวงการคลังเนี่ยเขาจะนำเสนอมาตรการดังกล่าวต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาในวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพราะฉะนั้นนะครับหากมีความคืบหน้าอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ